ปัญญาอ่อนปัญญาคือ เรียนหนังสือยาก เรียนยากหมู่เรียนง่ายเขาก็เรียนยาก เรียกว่าเป็นคนปัญญาอ่อน โทษสุรา แล้วที่นี่นักเขาก็หันเป็นนักกิน เกิดคนเป็นคนไว้ว่าเสียใจหนึ่ง คิดมาหนุ เห็นคนบ้าเขาก็เห็นอยู่ ตามหมู่บ้านต่างๆ อันนั้นที่ดูเป็นนักกินเงิน เกิดมาเป็นบ้า ไม่เป็นยังไง เขาสิสั่งเอาเหตุหยังเนี่ยเขาก็ต้องการ เป็นยังสั่งเอามัน ความเป็นบ้าแต่พออยากเป็นเจ้าคนเป็นยังสั่งเอา สั่งเอาแล้วได้ไหนบ่ได้ไปใส่เลย เพื่อเหตุไหนก็ได้นั้น นี่อันนี้หลวงปู่ชี้ให้เบิ่ง ขั้นขาดบ่เชื่อหลวงปู่นะ หาบนสำหรับทางล่างมันก็มาเรียนธรรมะมาหาบ่ง หาเห็นหมด เอา โทษตัว กามเมีย หมู่เจ้าหลวงประเวณี เอาตัว ตัวปานา เกิดขึ้นมามีอายุสั้นตายไว บุญ คนขาดสัตว์ทำลายสัตว์ อายุยืนตายงาน ขั้นถ้าหากว่าเบียดเบียนสัตว์หลายทรมานเขา ให้เขาเดือดร้อนให้เขาลำบาก อย่างนี้ ให้เขาเสียองค์ เกิดมาเป็นคนพิการ เป็นคนเตี้ยเป็นคนไม่ เป็นอัมพาต เป็นคนดีๆอยู่เกิดขึ้นมามันมีอันเป็นเมื่อกลับมาจากนั้นนี่เป็นไป บางที่อาจตกหัวคว่ำลงไป เป็นอัมพาต บางที่แค่หักขา นี่เสียเป็นคนเสียองค์ นี่แหละ โทษปานาล่ะการเบียดเบียนสัตว์ บงตัวอื่นไหน ให้ขึ้นมาครับ ให้คือว่า ให้ระวังเลยนะเรื่องนี้จิตใจเรื่องนี้เป็นแน่นอน ในโทษ ถามนี้ไป ขั้นโทษขั้นผลของมันอันนี้สงของมันคนละเว้นจากกามเมได้ เกิดขึ้นมาเป็นคนรูปสวยรูปงาม มีผู้หญิงเป็นสตรีบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นผู้ชายก็เป็นสุภาพบุรุษ ชายสตรี เต็มอัตรา สวยงาม สมบูรณ์ด้วยจริงอ่ะ มียิ่งเป็นเว้นจากภรรยานี้ จึงแต่งไงงาม ผู้ชายก็งามผู้หญิงก็งาม บัดนี้ ความงามของเฮาเด็กนี้งามบ่เฮาเบิ่งเฮาเบิ่ง งามอยู่หักบ่เสมอ บ่งามรถ บางคนงามตาบางคนงามหน้า บางคนงามสีสันรูปพรรณ บางคนขี้ร้ายนั่นขี้ร้ายอันนี้มันมีแกนอยู่เพราะมันบ่สมบูรณ์ด้วยศีลนี่ บ่สมบูรณ์ด้วยศีลมันบ่พองอยู่ ถ้ามันสมบูรณ์วัดอย่างงามหลาย บ่สมบูรณ์วัดอย่างงามน้อย ศีลบ่ครบให้ศีลหาบ่ครบ ก็เลยงามน้อย นี่ให้คิดเอา คิดเอาเนอะ อยากงามแต่ว่าคืออะไรกัน บ่อยากขี้ร้ายจักคนแค่อยากงามอยากพากันรักษาศีล เอา บาดนี้ โทษของศีลเอง โทษของคน บ่อยากษาศีลหา หลวงปู่จะว่าฟัง ว่าเป็นภาษาเฮา ว่าภาษาอื่นมันเนี่ย โทษบ่รักษาศีลหาโทษต่อมา เกิดขึ้นมาอายุสั้น เพื่อบาลัน โทษตามนี้ เกิดขึ้นมา ผู้ชายใส่ล่วง กามเมีย รักใจลูกรักใจเมีย คบชู้ชู้สาวหลาย เป็นเมียหลาย นอกใจลูกใจเมีย บ่ให้ความจริงต่อเมีย ก็คือมาสร้างมาจากผู้ชาย เกิดขึ้นมาเป็นกระเทย เอาว่ากระเทย อยากเป็นบ่ ใครต้องการ เป็นผู้ชายอยู่หาทำงานบ่ได้ ทำงานอย่างอื่นเนี่ยได้อยู่อันทำงานเนี่ยของเจ้าจากอันบ่ได้ อ้าว นี่ก็เลยเอาบ่ เอาผู้ชายกัน ถ้าคนถูกสอน อันนี้แหละเรื่องคนนี้แหละ คนผู้หญิงนอกใจผัว เกิดขึ้นมาแล้วเป็นทอม จะเป็นเรื่องทอม เป็นผู้หญิง ใจไปเป็นผู้ชาย แต่ยังไม่ได้ ยังไงบ้างเนี่ย มึงสอนยังไงยังไหวไม่อยากเป็นเนี่ย แค่มันอยากเป็นน่ะบ่อยากได้บ่อยากเป็นอยากเห็ดเนื้ออยากรวงเนื้อ ถ้ามันคิดมันพลาดไปล่ะถ้ามากราบตักเมีย ผู้ชาย มาก้มใจเมีย โอ้ยก่อนมันคิดเจ้าแล้วในงานนี้นี่เอาไว้ที่ก่อนเนื้อ จังสั้นยังดีแล้ว เมียโอ้ที่ยังใครจะน้อย ก้มถึงมาพอ บ่ได้เป็นกระเทยแต่มันเป็นผู้ชายกำลังบ่แข็งแรง ถ้าพอทำงานได้บ่แข็งแรง เมียอนุญาต เมียโหจีคนบอกโหจีแล้วเนี่ยก็ช่วยทำแกงเลย เอาทางไหนอยากเป็นเนี่ยนะ เมื่อไรจะเป็นดอกเนาะ เอา ชอบถึงมุสามัน คนชอบถึงมุสา ได้อย่างมากกว่านี้คนบอกมาหลักมาลวง พูดอย่างคนก็บ่เชื่อ อันตรายเกิดขึ้นช่วยแม่เขาก็บ่เชื่อ พ่ออย่างเขาก็บ่เชื่อบ่ฟังบ่เข้าใจ เป็นคนปาก บ่มีเสน่ห์ ปากมีเสน่ห์หรือเปล่าเป็นคนปากหมู ตัวเราฟังแล้วก็บ่เข้าใจ เจ้าจริงเรื่องบ่เชื่อ อันนี้แหละเป็นคนเคยกลัว ว่าอย่างนี้หมูนี้หมูมีคนเชื่อ คันคนพูดสิ่งทำสิ่งว่าอย่างเขาเชื่อเลย นอกนั้นเขาเชื่อโลกอยากมาช่วยโลก นี่เป็นนี่เป็นรักษาไว้ ถ้าการเข้าใจนี่นะ เรื่องรักสิงหา วันนี้ นอกจากนั้น คันคนบ่เชื่อแล้ว ได้ลูก มาสอนลูกก็บ่ฟังได้เมียมา เมียก็บ่อยากฟังความ ได้ผัวมาผัวก็บ่อยาก ฟังเมีย พ่อน้องหมูน้องผัวก็บ่อยากเชื่อ บ่อยากฟัง อันนี้แหละโทษมุสา สำคัญ หาความจริงไม่ได้ พ่อยังเราก็บ่อยากฟังความบ่อยากเชื่อ พ่อแม่สอนลูกลูกก็บ่ฟัง ผัวสอนเมียเมียก็บ่อยากฟัง โทษมุสาของโตมันดี นี่แหละพี่น้องเลย ถ้าน้องหมูจ้าแบบที่ว่าหยังว่าบ่จื้อว่ามันบ่ฟัง เรื่อง พระจี้แต่เขา ว่าได้มองถึงโทษโต ที่แต่เขา ใช่โทษโตสั่งไว้แล้ว เกตมันมีแล้ว ที่โตเหตุตัวเคยชั่วตัวเคยบ่จริงหน่อย มันพูดเนี่ยเขาจริงเขาก็บ่จริง นั่นจะแน่ไหนพี่น้อง ให้พิจารณาหน่อยมา เรื่องนี้ ทำไมครับ ว่าแม่หลวงปู่นี่หาว่า ใจลูกใจหลานใจพี่ใจน้อง อยากให้พี่น้องดี อยากให้พี่น้องเจริญ ลูกหลานเจริญ อยากให้ไปก็สุขในนะ อยากให้พากันเจริญเจริญจังว่าถึงที่ เขาว่าอย่างความจริงมาเป็นความจริงให้รักษาความจริง ถ้าบ่มีความจริงล่ะ บ่เป็นละ เอาความจริงเป็นหลักกันว่าเราบ่มีกฎหมายบ่มีหลักฐานบ่มีพยาน เจ้าหลักฐานมาใส่เอาพยานมาใส่ ตั้งที่ บอกไปว่าแน่นี่ บางคนอย่างเจ้าอย่างเจ้าอย่างพี่ บ่มีหลักฐาน เอาพูด บ่เอาทั้งหลักความจริงเรากัน จริงซะ เกิดมากัน ก็เป็นไปอย่างจริง ได้ยังก็บ่มีหลักความจริง พูดยังไงก็บ่เชื่อ ของที่หาควรได้ก็บ่ได้ควรเป็นก็บ่เป็น เข็ดยาก หากินยากสร้างยาก บ่เจริญพอรักความจริงตัวบุญมีหาตั้งแต่น้อยเท่าเฒ่าเท่าตายก็บ่พบบ่เห็น พอจะบุญมีรักความจริงบ่มั่นคง อันนี้แหละพี่น้องเนอะ ถ้ากันจือไว้เนอะ อันนี้รักความจริงไม่น่ามานี่ที่ไปถามไหนก็ไปถามหมด ท่านมาเจอหลวงปู่หาบอกหลวงปู่มาตัวมาดอกมือเจ้าอาจารย์ถามหลวงปู่ ผู้เรียนรู้กับหลวงปู่ คันมันบอกว่ามีการถามนั่นนี่คันตายไปมือเจ้ายังตื่นทราบอยู่ ให้ถามไปยังเป็นหลักฐาน ถามไปหญิงก็เป็นหลัก มือเจ้าถึงหกซัก คำที่มีบท เป็นหลักฐานไว้บทเป็นจดไว้ละเอียดแล้วเนี่ย วันนี้หมู่เจ้าไม่ให้บุญนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ บันทึกไว้หมด ลุกขาเทวดานี่ บันทึกไว้ให้ เข้าเผยหมดลุกขาเทวดา ว่าละเข้าตาเนื้อ ว่าได้เป็นตามทิพย์ แต่ลุกขาเทวดาน่ะเพิ่นเห็นน้อง พวกเราบุญบุญจะพวกผมหมดไปหมด พวกเราทำบาปไปหมดไปหมด ลุกขาเทวดานี่เอาไปส่งให้ที่ลูกตาอามา มันชี้ให้คือหมู่เจ้า ที่ลูกตาอามา ไปส่งให้พญายม พญายมบันทึกไว้ ว่ามุขผู้นั้นผู้นั้นทำความดีอย่างนี้ ใครหมู่เจ้าทำบาป ไปลูกค้าเทวดานี่บอก ไปส่งให้ที่ลูกตาอามา ที่ลูกตาอามาไปส่งให้พญายมพญายมก็บันทึกว่าเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ทำบาปนี่ในนี้ ลูกค้าเทวดา ส่งมาพระอินทร์เจ้าชื่อนายอ่อนตานายเผย นายที่เช้า ได้ทำบุญด้วยประการอย่างนั้น ส่งให้พระอินทร์อินทร์บันทึกไว้ ว่ามีนางที่เช้านายอ่อนตานายเผย ได้ทำบาปไม่ได้นั้น ลูกค้าเทวดานี่ ส่งให้ปัญจที่ขาเทวุฒิ ปัญจที่ขาเทวุฒิน้องเขาบอกพระอินทร์เห็นมันทึกไว้ทำด้านนี้แต่ทำบาปนี้ เอามาบรรจบกัน ที่มันจะเอามา กับโน้ ปัญจที่ขาเทวุฒิ ให้พระอินทร์ลูกค้าเทวดาเป็นผู้ทรงสุภาพ ลูกค้าเทวดาอย่างนี้ผู้มาเทวดาเนี่ยอย่างนั้น โชคหันจะไฟ คนเจ้าบัญชีทั้งสองฝ่าย มาบรรจบกันหลังเจ้าตายไป พระอินทร์ออกมาพระยมกับมาอ่านไปกันบัญชีถูกต้องความเห็นตรง วันที่ถูกต้องทำบาปเป็น บุญบ่มีนี่หรอกวะ ลงนรก บานี้บาปแน่บุญแน่บาปครึ่งบุญครึ่ง เอามาถาม ต้มผู้ทั้งหา ถามเรื่องผู้ทั้งหาคนแก่เจ้าเคยเห็นบ่ เคยเห็นผม จะลงจากพิจารณาทางไหนโอ้ยแก่แล้วเห็นยังก็บ่ได้ ไปมา เดือดร้อน บ่อยากแก่บ่อยากเฒ่า เจ้าพิจารณา ลงนรก ขันเจ้าพิจารณาโอ้ย อันนี้จังความหมดเรื่องของสังขาร มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย เป็นธรรมดาของสังขาร แก่ทุกคน แต่ยังที่ทุกคน สังเวชสลดใจ มาเกิดมนุษย์สัตว์ ทำบุญถึงมาเกิดมนุษย์ อย่างที่ไร ว่ามันจะถึง ไม่ใช่ว่ามันทำบาปก็ตายแล้วไปเกิดโลก บ่แม่นไหม มันมีบทตัดสินในวันเกิด มันรับรองผลงานมีใจอยู่ เอาอันนี้ คำว่า เอามาบรรจบกันแล้วบ่มีทำบุญเลยมีแต่ทำบาป บุญหน่อยนิดเดียวนึง ลงมาลง ผู้นั้นลงมา อดีตเช้า ไปสวรรค์เราไปทำบาป ถ้าไปเลย บาปในบุญเนี่ยตอบพระมันพูดได้ ลงมาลง ซะก่อน เอาถ้าพอบอกนี่ถ้ามาบุญมันขึ้น ตอบพระมันพูดได้เอามาเกิดมนุษย์นี่ บนเนี่ยกันนี่ ปัญญาวายมาทั้งสวดทั้งเทศให้มาพิจารณาอันนี้จังสุขังอนิจจัง เห็นความเกิด ให้พิจารณาเรื่องการเกิดโอ้ยเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นทุกข์เนาะ เกิดขึ้นมาก็เป็นทุกข์ เกิดขึ้นมาก็แบกของทุกข์ อยู่ด้วยของทุกข์ พิจารณาแก้ทุกข์ดับทุกข์ ทุกขังความหมดเป็นทุกข์ของสังขาร พิจารณามันไม่ทุกข์ อยากทำงานเป็นอนิจจังความบ่เที่ยง คนเกิด ขณะพิจารณาว่าเกิดไปแล้วดีแล้วว่าไงมามันจะนักสนาน มันจะได้เต็มบ้านเต็มเมืองทำอยู่ทำกินมวน หลายผู้หลายคนจะประกอบเพียงพญายมที่ตกนรก ถ้าว่าโอ้ยเกิดขึ้นมาก็มาสั่งของทุกข์เกิดมาทุกข์อีกบุญกุศลยังบ่ทันพอยังเกิดนี้ เกิดมาก็เพื่อสั่งบุญอย่างกุศล เป็นทุกข์ที่ย่างที่ละ บริสุทธิ์นรก แค่ไหนคนจะไม่น่านาค่าเบียดเบียน พิจารณาอะไรวะ โอ้ย มันเป็นปัญญาหนังสาตีเดียน มันสุขมันยากแต่มันตายซะ คนน้อย เกิดมาไปจะมันจะเกิดมันหนังตายซะดีกว่า ที่จะนั่งที่เหลือ ไปเงินหา ตกนรก กันพิจารณาว่าโอ้ สงสารเกิดขึ้นมาผู้ใดก็เบื่อเป็น ผู้ใดก็เบื่อเป็นหนัง เป็นปัญญาอาฆาตเพราะกรรมของใครของมัน ตัวเองสั่งกรรมมันไหน ก็เป็นไปตามกรรมของตัว ควรงดเว้นกรรมชั่วควรทำความดี คำที่จะอ้างที่ มันเกิดเป็นมนุษย์หรอก นี่ คำที่อะไร เราไม่เห็นความแก่ คนถือมันเท่าไปมา ถือมันเท่าไปมาลำบากลำบน พิจารณาเนี่ย ต้องพิจารณาว่าความแก่ เราเนี่ยจะพ้นจากความแก่บ่ได้ การเกิดแล้วต้องแก่ ต้องแก่เป็นธรรมดา เราจะห้ามงานแก่ก็บ่ได้ เป็นธรรมดาของสังขาร แก่ก็พยายามถึงความแก่ สร้างคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นเท่าชีวิตที่แก่ ที่จะนั่งที่แล้วถูก ย่างตายก่อนพยายามทำบุญทำดี เจ้าไปเป็นมนุษย์ นี่ ต้องพิจารณาละเอียดกว่านั้น ต้องจะเกิดเป็นเวลา มานี่ เห็นคนตาย คนตายพิจารณานี่ ก็ไหนคนตายบอกในพี่น้องโตผู้อื่นตาย ว่ามันตายหลายๆมันมวนมันครบสนุกสนาน คนตาย สนุกเล่นมวน แต่ผมก็คนลบ คนตายพิจารณาผมความสังเวชเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปเอาละคนหากเป็นไม่ไหนมันมีอะไร พอยังเกิดยังมาท่าสงสาร เกิดแล้วก็ตาย จิตใจไปทำไปสู่ ปัญญาก็ไม่เกี่ยวข้า มันกับกิเลสตัณหาไม่ได้ เกิดมาก็ตาย ผู้ข้าจะพยายามสร้างความดีพอ จะมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่ท่านบอก เราได้เห็นนักโทษ มันนักโทษเขาจำนักโทษไป อยู่ในคุกในตาราง เจ้าพิจารณาเนี่ย โอ้ยสาธุ อยากให้มันขังอยู่ตลอดชีวิตมัน อยากมันขังอยู่ตลอดไม่อยากให้มันพ้นมากคน ผู้ใดก็สาธุนำ ก็ นี่เราสาธุ เห็นไงมันเพื่อใช้ ผู้ตอบนี่ ตกนรก ลงนรก จะตอบจริงๆ การเจ้าตอบถูกเขา ก็ เป็นไปพอคำกัน คำไทยคำมัน ตัวเราทำดีก็ดีตัวเราทำชั่วก็ชั่ว เขาทำผิดเขาก็ได้รับโทษ เป็นธรรมดาที่ผู้ขาทำผิดผู้ขาเขารับโทษ ตอบถูกเพี้ย ก็เกิดเป็นที่เลยจ้ะ นี่ปัญหาทรัพย์สินมันจะไม่เกิด เอาวันนี้หมูเจ้าจึงตอบถูกว่าวันนี้ วันหมูเจ้าไปนี่ หมูเจ้าบ่ได้ศึกษาบ่ได้ปฏิบัติ บ่ได้ของวันทั้งเทศทั้งสูตรสักเถื่อ พ่อแม่บอกเขาบอกเอาหันหลังใจว่าใช่ว่า บ่เชื่อครูบาอาจารย์ครับ ลบหลู่คำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ลบหลู่พระพุทธศาสนามันเป็นเนื้อหน้าบุญของโลก ทำลาย เอาหมู หมูเจ้าที่ไรอย่างนี้ ขึ้นมาขนาดเนื้อหลวงปู่ว่า เราด้วยความเป็นห่วง ด้วยความเอ็นดู ด้วยความสงสารลูกหลาน ไม่ได้เพื่อหลวงปู่ ในขณะนี้ วัดเฮา เป็นวัดสังคม เป็นวัดสังคม แขกไปไทยมา แขกใกล้แขกไกล มาทุกสารทิศคืออะไร ตั้งแต่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง ตะวันตกตะวันออก ใกล้ไกลมามัดมาวัดเฮา มาเท่านี้เห็น มันก็เป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจ ของคนโลกทั้งหลายทั้งปวง เราอยู่ในศูนย์นี้ อยู่ในศูนย์นี้ เราควรคิด ควรสำนึก เขาจะบันทึกตัวพวกเขาไม่ไหน ไม่จริงๆว่าสมกับเราอยู่ใน แหล่งนี้ในสถานที่นี้ เพื่อให้แขกได้เห็น ความดีของพวกเรา เขาอยู่ในบ่อนนี้นี่ เขาดีนี่ มีอะไรน่ามีไหนความประพฤติมีไหนดีงามมีไหน สมกับเขาอยู่ในบ่อนนี้ อย่าให้เป็นกบเผาดอกบัว กบเผาดอกบัวเนี่ยกบมันอยู่ในเงาบัว ห้องมีเด็กอยู่ในเงาบัวหัน รสของบัว ไม่รู้จัก รสดอกบัวไม่รู้จัก รสหมากบัวไม่รู้จัก แมงคนแมงโคอยู่ป่านี่มาบ้าน บินมาแซวเอาไป เอาไปบอดรสดอกบัว ไปแกงเป็นห่วงเป็นน้ำเป็นนั่นเป็นนั่นนี่ เขาเลยรับผลจากกินบัวดอกบัว ก็เขาอยู่ในบัวอย่าง อันนี้คือการอยู่ไกลเขามา หลัก รสชาติ เอาไปกินเอาไปปฏิบัติเอาไปรักษา พอเราเอาไปแล้ว ได้รับได้หนักได้ผลยิ่งมาก ดีมากครับ บางคนบ่ได้รับมักหรอกบ่ได้หยังมาเห็นมากราบมาไหวดีใจละเมื่อละรวยเหตุหยังก็เป็นไป บางคนยังไม่ได้ชื่อ วัดมหาชัยหลวงปู่คำพันธ์ เขาบ่ได้พ่อว่าเปรี้ยวนั่นคือบ้านเฮา บ้านเฮาว่าเปรี้ยวนั่นได้หนู ก็จะระลึก เทคนิคที่มามักได้มักได้ผล นี่ความหมายที่ว่ามานี่มาด้วยวิธีนี้ ระลึกที่ชื่อของได้ผล บางคนอยากขายจีนอยากขายสวนอยากขายบ้าน ไม่ได้ขายพวก มูเอาลูกของปู่เรื่องที่ใจขายได้ เอาลูกของปู่ไปอธิษฐานที่ใจได้ขายแล้วบ้าน ที่ดินก็ได้ขายแล้วปัญญาหลวงปู่มูจังยัง นี่ บางคนที่ประสบอุบัติเหตุรถ จกเขียวจกความหลวงปู่ ช่วยเขาหน่อย พอบ่จกก็พอเป็นไรก็บ่พอตาย คนนะแต่ว่าหลวงปู่ช่วย จังสิ อันนี้จิตสำนึกมันติดมันยึด มันจิตมันยึดในตัวนี้มันเป็นเหตุ ของความคิดความยึด มันสะท้อนผลเหตุ ได้มีผลของเขา มันเป็นยังไง นี่นั่นเลยวันนั้นเขามาเนี่ย เขามาซื่อๆมาฟังเขาเล่า มาสิมันเหน็แนว บางคนเมื่อ บางคนห้องไห้มา ห้องไห้มา มันสิตายละ ธนาคารเขาก็สิยึด ขายของเขาไม่ได้ขาย จน ของเต็มร้านไม่ได้ขาย ชื่อจิต ผักกา ผู้หญิงคนโคราช มาแก้ หลวงปู่ก็แก้ บ่ได้เอาเงินไหน หลวงปู่เอาแต่คำให้คือเอาให้มือเจ้าเดี๋ยวนี้ เป็นคำตั้งนั่นหลัก ให้มือเจ้าเดี๋ยวนี้ บ่ได้ให้เงินให้คำ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เราว่า ให้เจ้าคิดเลย เจ้าเกิดขึ้นมาในโลกนี้เจ้ามาได้โตกระเป๋า เจ้าไปเรานำมา เงินบาทหนึ่งเจ้าก็เอามา เสื้อผ้าชิ้นหนึ่งก็เอามา เจ้ามาหาในโลกนี้ เจ้าไปชิงในโลกนี้ เจ้าบ่ได้เอาไปไหน ไปโลกหน้าเจ้าบ่ได้เอาไปเจ้าชิงอย่างนี้ เจ้าจะคิดอย่างก็บอก มันบ่ได้ก็จะเอา ให้เจ้าตั้งใจให้สบายแต่เป็นทุกข์เป็นยากให้มัน ของข้างนอกโภคสมบัติ ของแตกของหัก ของตัวของเงาของจริง ว่ามันคุณสมบัติให้เจ้ารักษาคุณสมบัติของเจ้าไว้ ให้เจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ ให้ทำตัวเองให้เป็นสัปปายะ ให้เป็นคนสบาย ผู้ใดไม่เห็นเจ้าเขาสบายตาเขา หน้าตาเขาเจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่สบายตาเขา ฟังความว่าเจ้า เจ้าก็ว่ามวลพูดเพราะสบายหูเขา เจ้าตั้งใจว่ามันเจ้าจะขายของอย่างเหลือ มันได้ขายหน่อยก็จะขายน้อย มันไม่ได้ขายก็บอกขาย มันได้ขายไรก็ขายหลาย มันไม่ได้ขายก็บอกขาย ให้เจ้าคิดอย่างนี้ กันเจ้าขายน้อยเจ้าก็บ่เสียใจ เจ้าบ่ได้ขายเจ้าก็บ่เสียใจ เจ้าได้ขายหลาย เจ้าก็บ่ดีใจเกินไป คันถ้าเจ้าตั้งใจอย่างที่ เจ้าสิได้ขายของง่าย ให้เจ้าเชื่อเนอะ ให้เจ้ายิ้มโลก ยิ้มต่อแขกต่อคน เห็นได้บ่ เห็นได้ เห็นได้เรา เห็นได้ยิ้มให้ไปบนนู้น ยิ้มแล้วบ่ เนี่ยยิ้มเหมือนยิ้มเย่ๆของคนใจมันสุข ยิ้มเย่ๆมัน ยิ้มเย่ๆนี่มันบ่ยิ้มมันในใจ แง่ยังอยู่ตกในสุด บ่เอา บ่อันนี้ยิ้มเหมือนงาน ยิ้มเหมือนงานกว่านี้ยิ้มอีก อยู่ในวัดป่าคนน้ำตาอยู่ คนมีน้ำตา น้ำตาหยดอย่างนี้ ยิ้มอีกแค่สอง ก็ใครเนี่ยอุ้ยบ่เอางานกว่านี้ ยิ้มออกมาจากใจเจ้า ยิ้มมาจากใจ มันยิ้มมันหวานมาจากใจเจ้าเป็นใจเจ้าหวานเนี่ยหน้าเจ้าก็หวานเลยที่ชอบเจ้าก็หวาน ตาเจ้าหวาน ยิ้มอย่างนี้ มายิ้มมาเนี่ย ยิ้มมาจนมันหวาน นี่แหละนี่ อาจจะเอาแบบนี้แหละอยู่ไว้ ดีใจแล้ว เมื่อ ไง เมื่อได้3 เดือน มาหลวงปู่อีกลงหัวมาจะไกล โอ้ยเมื่อแล้วขายของไม่ได้ขายตั้งตัวจังที่ไม่ได้กินอาหารแขก ขายเครื่องอะไร เครื่องก่อสร้าง ขายจนไม่ได้อยู่ในเช้าธนาคารวันที่นี้บริสุทธิ์ ไม่ใช่งบนี่ธนาคาร นะ คู่มือนี่นั่น มาละก็มาแล้วล่างแล้ว ผัวชื่อสุรศักดิ์ เมียจิตมาคา ลูกชื่อ สุรพล ลูกนี้ลูกผู้ชาย ลูกผู้หญิง จับหนู ลืม ต้มส้มแล้วก็ล่ะ ต้มซุปล่ะ ต้มเป็นยกๆออกให้ไม่ได้ เอาสมมาถวายหลวงปู่ มาถวายมาแจงหลวงปู่ฉันน่ะ เอาเหลือไว้ในนี้ท่านบอกว่า ป้าไว้ในนี้รู้ ว่านี่ยัง ทั้งหลายพ่อมาแล้วนั่งเนี่ย ต้มสมมาถวาย สร้างพระมาหลวงปู่ใจ เอาเงิน มาสร้างพระ ว่าได้คิดเอาทุน จับก็เท่าไรแสน เขาคิดเอาทุนเนอะเขาบอกคิด อันนี้มันยังหน่อยก็ยังบ่พอใจ ยังเห็ดมาก เอามาเห็ดใจ หาเงินสร้างพระ นี่ความดีใจของเขา เขาได้คำก้อนเดียวของหลวงปู่ เขาไปทำเขาได้ประโยชน์